ขิงเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมนุษย์อย่างมาก ด้วยสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพหลายชนิด เช่น จินเจอรอล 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 โชกาออล โชกาออล และพาราโดล พาราดอล ที่มีคุณสมบัติเด่นในการต่อต้านการอักเสบ และเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ประโยชน์หลักของขิงต่อสุขภาพ ช่วยบรรเทาอาการคลื่นไส้และอาเจียน ขิงมีประสิทธิภาพสูง ในการลดอาการคลื่นไส้และอาเจียน ไม่ว่าจะเป็นอาการแพ้ท้องในหญิงตั้งครรภ์ อาการเมารถเมาเรือ หรืออาการคลื่นไส้จากการได้รับเคมีบำบัดสารในขิง ช่วยยับยั้งการทำงานของระบบประสาทที่ควบคุมอาการเหล่านี้ ลดการอักเสบและบรรเทาอาการปวด ขิงมีคุณสมบัติเด่นในการต้านการอักเสบ ช่วยลดอาการปวดตามข้อและกล้ามเนื้อได้ดี โดยเฉพาะในผู้ป่วยโรคข้อเสื่อม ออสเตโออาร์ไทรติส และรูมาตอยด์ รูมาทอยด์อาร์ไทรติส รวมถึงลดอาการปวดกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกาย ช่วยบรรเทาอาการปวดประจำเดือน งานวิจัยบางชิ้นชี้ว่า ขิงสามารถช่วยลดอาการปวดประจำเดือนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เทียบเท่ากับยาแก้ปวดบางชนิด ส่งเสริมระบบย่อยอาหาร ขิงช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบย่อยอาหาร ลดอาการระคายเคืองในกระเพาะอาหาร ลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อขับลม และช่วยให้อาหารเคลื่อนผ่านระบบทางเดินอาหารได้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยลดอาการจุกเสียดแน่นท้อง ช่วยในการควบคุมน้ำหนัก ขิงอาจมีส่วนช่วยในการลดน้ำหนัก โดยเฉพาะสารจินเจอรอลที่ช่วยเร่งกระบวนการเผาผลาญอาหาร รักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ และอาจช่วยลดความอยากอาหาร เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ขิงอุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ และมีคุณสมบัติในการต้านไวรัส และแบคทีเรีย ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรง ป้องกันการติดเชื้อต่างๆ รวมถึงไข้หวัดและอาการไอ นอกจากนี้ยังช่วยละลายเสมหะ และบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด สารจินเจอรอลในขิง อาจช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของฮอร์โมนอินซูลิน ในการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ ซึ่งอาจช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดในผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่ 2 ได้ ลดอาการภูมิแพ้ คุณสมบัติในการต้านการอักเสบของขิง อาจช่วยบรรเทาอาการภูมิแพ้ เช่น อาการระคายเคืองและบวมที่ตาจมูกและลำคอ บำรุงสุขภาพหัวใจ สารต้านอนุมูลอิสระแร่ธาตุและกรดอะมิโนในขิง สามารถช่วยป้องกันโรคหัวใจ โดยการช่วยให้ระบบไหลเวียนโลหิตทำงานได้ดีขึ้น ลดคอเลสเตอรอล และลดความดันโลหิต ช่วยรักษาการติดเชื้อในช่องปาก ขิงมีฤทธิ์ในการต้านจุลชีพ และต้านเชื้อรา ซึ่งอาจช่วยในการรักษาการติดเชื้อในช่องปากได้ ข้อควรระวัง แม้ว่าขิงจะมีประโยชน์มากมาย แต่ควรบริโภคในปริมาณที่พอเหมาะ ผู้ที่มีโรคประจำตัว หรือกำลังใช้ยาบางชนิด ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ขิง เป็นยาทางเลือกเสมอ